สวัสดีครับ ผมเด็กชายนพเก้าคำปลอม
สวัสดีครับ ผมเด็กชายธีระนาคสุขครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายอภิรัชต์คำกร
พวกเราพรรคการเรียน ผู้สมัครประธานสภานักเรียน โรงเรียนวัดเกต เบอร์หนึ่ง
ผมคิดว่าอุปกรณ์กีฬาของโรงเรียนวัดเกตเก่าแล้วนะครับ นโยบายของพรรคผมจะมีการจัดซื้อ อุปกรณ์กีฬาใหม่ๆให้น้องๆนะครับ
น้องๆครับ ขยะเต็มถังหมดแล้วครับ พรรคของเรามีนโยบายการจัดการขยะที่ดียิ่งขึ้นครับ ไปเข้าดิ
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
ไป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 
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เดี๋ยวหนึ่ง เดี๋ยวหนึ่งเดี๋ยวหนึ่งไปไปไป
น็อกหนึ่ง
ไปหนึ่ง
น็อกหนึ่ง
เดี๋ยวหนึ่งเดี๋ยวหนึ่ง
เรียบร้อยเรียบร้อย น้องๆครับ ถ้าเลือกเบอร์หนึ่งเพื่อจัดแข่งกีฬาอีสปอร์ตและอื่นๆอีกมากมายครับ
กล้าคิดกล้าทำ
นำความก้าวหน้า
โปรดช่วยกันมา เข้าคูหา
เข้าคูหา
กาเบอร์
กา เบอ ร์หนึ่ง